สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว <laughs> เห็นเรียนตลอดเลยก็เลยไม่ค่อยได้ให้เล่นเกมนะคะ ทีนี้ เราอยากเรียนเก่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คาถาเรียนเก่งนี่ต้องเป็นยังไงคะภาษาอังกฤษต้องได้
คำศัพท์
คำศัพท์เยอะๆแปลได้เยอะๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้ศัพท์มากมันก็อ่านออกมันก็รู้เรื่อง พูดก็จะ ได้นะคะฝรั่งพูดอะไรมาก็ฟังออกเพราะว่า เราแปลคำศัพท์ได้เยอะคุณยายเลยทำเกมให้หนู เกมนี้เป็นเกมหมวด อะไรคะหนูดูสิ
โรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บ <laughs> รู้เรื่องไหม <laughs> ไม่รู้ คำใหม่ไงคะ ทำไมคุณยายเอาคำใหม่ๆมาให้หนูเรียนแล้วยากทั้งนั้นเลยเพราะว่าฟังนะคะ หันมา คุณยายอยากนำเสนอให้ เป็นตัวอย่างให้คนที่จะเอาไปสอนนักเรียนเนี่ยได้รู้ว่าการให้เด็กได้เล่นเกมเนี่ยมันเป็นการพัฒนาอย่างเกมความหมายเนี่ยมันเป็นการพัฒนาเด็กให้จำความหมายได้ แต่ทีนี้ ครูอาจจะคิดว่า มันยากเกินไปเอาไปให้เด็กเล่น ยากก็ไม่เป็นไรอย่างคำศัพท์ที่ยายให้วันนี้เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ก็เยอะโรคนะคะเป็นเกือบน่าจะเกือบ15โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย หนู ยังไม่ได้เรียนทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นเล่น จะเป็นการเริ่มต้นด้วยกันเข้าใจไหมคะ เริ่มต้นเล่นเกมนี้จะเป็นการเริ่มต้นเรียนรู้ความหมายไปด้วย ทีนี้หลังจากนั้น หนูเล่นเกมนี้ไปครั้งที่หนึ่ง ยายก็จะ จับเวลาเข้าใจไหมคะ หนูก็ไม่ต้องหนักใจว่ากลัวจะทำเวลาไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะหนูยังไม่เคยเรียนเกมไม่เคยเรียนคำพวกนี้ ยายก็จะอธิบายไปด้วยว่าคำพวกนี้มันมีความหมายยังไง นะคะ คุณยายให้เด็กเขียนให้ก็ไม่รู้ว่าเขียนถูกหรือผิดเนาะฝากพี่ป.6 ให้เขียน ทีนี้ เราก็จะเรียงก่อนก็เหมือนกับ เกมโดมิโนซึ่งเรียงเหมือนไพ่นะคะเรียงเหมือนไพ่ทั่วไปไหนหนูลองเรียงสิลูก เรียงเหมือนกันเอาลูกศรเก็บไปไว้ตรงกลางเสร็จแล้วก็ตัวแรกขึ้นข้างบนนะคะ หัดเรียงนะลูกมันไม่มีเยอะคำนะคะมีไม่กี่คำ เป็นเกมที่ เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เกิดเรามีโอกาสไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราเจ็บเราป่วย เราก็ต้องบอก อาการว่าเราเป็นอะไรนะให้ เพื่อนที่อยู่ด้วยกันเขารู้ อ๋อไม่ได้เต็มวงเนาะอ้าวไม่เป็นไรค่ะ อ่ะคำที่หนึ่ง คำว่า illness ฟังยายให้ดีนะ illness นี่คือ การเจ็บป่วย ไหนหนูลองดูสิคำว่า ill แปลว่าป่วยหรือไม่สบายนะคะ มีไหมคำนี้คำว่า ป่วย เจ็บป่วยหรือไม่สบายนี่มีไหมคะคำนี้ มีไหมลูกเอาวางลูกศรก่อนลูก ในลูกศรสีน้ำเงินเขาเขียนว่า illness ก็แปลว่าการเจ็บป่วย ไหนมีคำว่าอะไรลูก ถูกต้องค่ะ เจ็บป่วยต่อไปตามมาด้วยคำว่าอะไรคะ
Have a
have a fever ฟังนะคะ
fever.
เราเจ็บป่วยเขาจะใช้กับ verb to have นะลูก have มีอาการเจ็บป่วยหลายอาการซึ่งใช้กับ verb to have หนึ่ง คำว่า fever แปลว่าเป็นไข้ค่ะ have a fever แล้วเขาก็จะมี a บางคำไม่มี a นะคะ
เป็นไข้
เป็นไข้เอาลงไปค่ะ ต่อไปคำว่าอะไรคะ OR เป็นสระอ ออกเสียงว่าอะไรคะ sore
Sore
throat throat นี่คือลำคอค่ะ
throat.
ไหนหนูเอามือแตะลำคอสิลูก ออกเสียงสิ throat
Throat.
sore throat
Sore throat.
แปลว่าเจ็บคอ เข้าใจนะคะ ต่อไปค่ะ คุณยายลืมจับเวลา ไม่เป็นไรเนาะ ค่ะ
Back. Back.
Back ฟังนะลูก back กับ black เหมือนกันไหมลูก
ไม่ค่ะ
back นี้เราเคยเรียนอวัยวะ แปลว่า
หลัง
ข้างหลัง นะคะ คำว่า back ต้องเป็นอวัยวะของคนเราแล้วก็คือหลัง hurt แปลว่าเจ็บค่ะ จำไว้นะลูกนะ
เจ็บหลัง
แปลว่าเจ็บนะคะ ต่อไปคำว่าอะไรลูก
Cut my finger.
Finger
Finger.
finger แปลว่าอะไรลูก
นิ้ว
นิ้วมือ
บาดนิ้ว
cut โอเคค่ะ เดาเก่งจังเลย cut
Have a
อะไรคะ Sickness
Sickness.
Have a sickness ก็คือ sick ก็เหมือนกับ illness นั่นแหละ เหมือนกันเลยลูก sickness กับ illness ก็เหมือนกัน sick ก็แปลว่าป่วย ill ก็แปลว่าป่วย แปลว่าเจ็บป่วยเหมือนกันทั้งสองอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นลองหาซิมีคำว่าเจ็บหรือป่วยอีกไหม มีไหมลูก ปวดท้อง ปวดฟัน ท้องร่วง เป็นหวัด ปวดหลัง อันนี้อะไรคะนี่ ได้รับอุบัติเหตุ อันนั้นสองอันนั้นอะไรคะน่ะ มีไหมคะเจ็บ
ไม่สบายเจ็บปวด
เจ็บปวด เจ็บปวดหรือเจ็บป่วยลูก แล้วอันสุดท้ายนั่นล่ะลูก
นี่เหรอคะ
ใต้มือหนูนะจ้ะอะไรคะน่ะ
ไม่สบาย เอ้ยป่วย ไม่สบาย
จ้า อันนี้แหละคือความหมายอีกอันนึงมันก็จะเหมือนกันกับ illness นะคะ illness กับ sickness ก็เป็นการเจ็บป่วยหรือไม่สบายเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปละคะ
Have an
have an accident
accident
เคยได้
ได้รับอุบัติเหตุ
ใช่ แสดงว่าหนูเคยได้ยินแล้ว accident นะคะ ภาษาไทยก็พูดนะ เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวเกิด accident นะ อย่างนั้นนะคะ ก็อันเดียวกัน บางทีรถทับอย่างนั้นนะคะ ต่อไปละคะ have a cold เราเคยเรียน
Have a cold.
cold นี้แปลว่า
บางครั้งก็หนาว บางครั้งก็เป็นหวัดค่ะ
หนาวเย็นเป็นหวัดเก่งมากค่ะจำให้ได้นะคะ
เป็นหวัด
ต่อไป
Have a
diarrhea
diarrhea.
อ้าว diarrhea เขาเขียนมาใส่อะนี่ผิดนะคะคำว่า diarrhea ฟังนะหนูนะ เมื่อกี้เราเห็
Have diarrhea.
น have a มาหลายคำแล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่น have a อะไรบ้างคะเมื่อกี้นี่ have a fever ใช่ไหมคะ
Have a
เป็นไข้ ทีนี้มาดู diarrhea ทำไมไม่ใช้ a สมมติว่าเราเป็นไข้เนี่ย เราจะเป็นครั้งเดียวยาวเลยลูก บางคนเป็นไข้นี่2 วัน คือเป็นไข้ครั้งเดียวตัวร้อนอ่ะ2 วันกว่าจะหาย แต่ทีนี้ diarrhea นี่คำว่าท้องร่วงมันไม่เหมือนเป็นไข้นะ ท้องร่วงนี่ถ้าไปจูดออกจากส้วมแล้ว สบายไหมท้องออกมาสบายไหมคะเลยใช่ไหม แต่พอมานั่งแป๊บเดียว โอ๊ยตัวงออีกแล้ว จุดจัดจุดจัดอยู่ในลำท้องในลำไส้เลย วิ่งงอ งออะไรนี่ งอท้องเข้าไปในห้องน้ำอีกอู้จวด สบาย สบายแสดงว่าสองครั้งแล้วใช่ไหม เออแสดงว่า พอมันออกแล้วมันก็สบาย ฮ่าเดินสบายออกมามานั่งสักพักหนึ่ง เอาแล้วหมุนที่ท้องกับอีกแล้ว โอ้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 วิ่งวิ่งเข้าไปจะทันไม่ทันดิ พวด
ทำไม่ทันน้องน้องหนูวิ่งเข้าห้องน้ำไม่ทันโปรโลใส่กางเกงเลย
เออ พอเสร็จแล้วฮ่าโล่งอก อ้าวทำไมทีนี้คุณยายถามว่า diarrhea นี่ท้องร่วงเนี่ย แสดงว่ามันบ่อยครั้งไหมลูกเข้าห้องน้ำบ่อยไหม เขาจึงไม่ใช้ a ในนี้ยายเห็นเขาเขียนมาว่า a diarrhea ไหนล่ะคะ ผิดนะคะหนูไปลบ a ออกนะลูกนะ สงสัยเขาเห็น a fever เป็นไข้อย่างเงี้ยเขาเห็นมี a เขาก็เลย diarrhea ไม่มี a นะคะเพราะว่า
ใช้สีอะไรอ่ะ
เอาสีแดงลบขีดแต้มแต้ม a ออกเลยค่ะ อันนี้คุณยายไม่ได้ลบให้ก็ได้จะได้สอนให้รู้ไงคะ อ้าวต่อไปค่ะ have diarrhea ไหนอาการเมื่อ
ท้องร่วง
ต่อไปอะไรคะ
Have a
stomach ache ใช่ไหม
stomach.
อ้าว stomach stomach แปลว่านี่ stomach คืออะไรเนี่ย
ท้อง
ท้องค่ะของยายเนี่ย มีลูก9 เดือนแล้วท้องยาย
ยายก้อยก็จะมีลูกได้ไงแก่เท่านี้แล้วลูกโตกันหมดแล้ว
<laughs> อ้าว stomach จำได้แล้วยัง stomach คือท้อง
ปวดท้อง
ปวดท้องถูกต้องค่ะ ache ก็คือปวดนะคะไหนคำว่า ache มีถ้ามีคำว่า ache ache เนี่ย แปลว่าปวดนะลูกหลายคำบางโรคภัยไข้เจ็บมีคำว่า ache ติดไหนดูสิต่อไปอะไรลูก have a อะไรคะ
Tooth
toothache เห็นไหมมีคำว่า ache อีกแล้วแปลว่าปวด
Toothache
tooth ปวดอะไรเนี่ย
ปวดฟัน
ฟัน tooth แปลว่าฟันทำไมเขาไม่ ใช้คำว่า teeth เพราะว่าคนเราเวลาปวดฟันเนี่ยมันจะปวดคราวละซี่ละซี่ก็เลยใช้คำว่า a toothache เข้าใจนะคะไหนเจอแล้วยังปวดฟัน ต่อไปค่ะแล้วจำให้ได้นะรอบสองนี่หนูต้องเล่นเร็ว ขึ้น
Have a hand ache.
ดูดีๆลูก ดูดีๆ HEAD
Have a headache.
ถูกต้องค่ะ headache headache ปวดหัว
ปวดหัว
เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยลูก เรียนรู้ไปด้วยเล่นเกมไปด้วยหาวนอนไปด้วย <laughs> หนูไปทำอะไรมาคะ
อ๋อ
หนูไปทำอะไรมาคะ
ไป
ทำไมง่วงนอนแต่เช้าเลย
แต่เช้าก็ไม่ใช่ละบ่ายแล้วบ่ายแล้วก็จะผ่านละ
ก็มาเรียนรอบแรกไงเรามาเรียนบ่ายไงคะตอนเช้ายายไปตักบาตรอ้าวต่อไปอะไรลูก
ตอนนี้เที่ยงแล้ว
have อะไรคะ
ไม่ใช่ have อะ
have a headache เอาใส่เข้าไปแล้วยัง have a headache
ใส่แล้วนี่ไงคำต่อไปนี่
คำต่อไปอะไรลูก
hurt
hurt หรือ pain
hurt
สองคำนี้เป็นคำที่ใช้
เจ็บปวด
เจ็บปวดจ้ะ
เจ็บปวดหัวใจ ที่เธอฉีกอก
<laughs> โอ้ยมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่ใช่
คุณยายลืมจับเวลาเดี๋ยวขอจับเวลาหน่อยนะคะเรียงไว้ลูก อันนี้จับเวลานะคะเริ่มได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ลองเล่นพูดด้วยนะคะ
Have a fever.
เป็นอะไรคะ อาจจะจำยากหน่อยเป็นอะไรคะ fever
เป็นไข้
เก่งมากค่ะถูกต้อง
Sore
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 throat
throat
อาจจะเจ็บอะไรคะ
เจ็บคอ
โอเคเก่งมากค่ะพยายาม
Back hurt เจ็บหลัง
เก่งมากค่ะ
Cut my finger
finger
finger บาดนิ้ว
ก็ทำของ คมบาดนิ้วนะคะ
Have a sickness.
Sickness มันมีสองคำ sickness กับ illness เป็น
ป่วยไม่สบาย
เหมือนกันเลย
Have an accident.
นี่ลงท้ายด้วยอะไรลูกออกเสียง
Accident
ออกเสียง
ได้รับอุบัติเหตุ
เก่งมากค่ะ
Have a cold เป็นหวัด Have diarrhea ท้องร่วง Have a Stomach
Stomach stomach stomach
Stomach Stomach
มี ache ลงท้ายด้วยลูก
Stomach Stomach
ache
Egg.
C C H ก็คือคอควายลูก ache stomach ache คืออะไรคะ
ปวดท้อง
เก่งมากค่ะ
Have a teeth ache
Teeth หรือ tooth คะ
Tooth ache
ถ้า teeth หมดปากเลยลูกฟันหมดปากเลย
ปวดฟัน
เราก็จะปวดทีละซี่ก็เลยเป็น tooth
Have a head ache ปวดหัว Hurt pain
Pain AI เป็น
Pain เจ็บป่วย
เจ็บอะไรคะ
เจ็บปวด
ปวดค่ะ pain ถ้าบอก I am pain ฉันเจ็บนะ my back pain หลังฉันเจ็บ my back hurt หลังฉันก็เจ็บนะคะ ได้กี่นาทีคะเมื่อกี้2.35 นะคะ รอบนี้ก็เรียงเสร็จพอดีนะคะ ทีนี้การตั้งเวลานี้ครูก็จะตั้ง ตั้งแต่เริ่มเล่นนะคะ รอบที่สองเมื่อกี้ คุณครูยังได้ช่วยอยู่นะคะ คุณครูยังได้ช่วยแปลช่วยแนะอยู่ อย่างเช่น teeth ache อย่างนี้นะคะ ที่ยิงเป็น tooth ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ได้ช่วยคำว่าอะไรบ้างล่ะ sore throat ใช่ไหมคะ เจ็บคอ เพราะนั้นรอบเมื่อกี้นี้ เราจะใช้เวลา 2.35 2 นาที 35 วินาทีนะคะ ตอนนี้หนูตั้งเวลาได้เลยค่ะ รอบนี้คุณยายจะไม่บอกนะคะ คุณยายจะไม่แนะอะไรเลย อยากดูสถิติว่า หนูจะใช้
ไม่ก็กดให้หน่อย
เล่น หนูจะเล่นกี่ครั้ง จึงจะเร็วที่สุดแล้วก็จำได้ อ๋อให้ยายกดให้ใช่ไหม ยายจะลืมกดเวลาที่เวลานั่นน่ะ ยายมัวถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปเหรอ
หนูกดเอา หนูกดเอาแล้วกัน ระวังจะหล่นนะลูก ถ้ายายนับ1 2 3ก็เอาเลยนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนลูก1 2ตั้งเวลานะคะ
เดี๋ยว present ก่อน
การเล่นเกมนี้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะจำขึ้นแม่นยำขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกิดทักษะ เพราะนั้นเมื่อกี้นี้3รอบนะคะ ดูคะแนนเวลาครั้งที่2 2.35 ครั้งที่3ได้ 1.41 นาทีนะคะ ทีนี้มาดูครั้งที่4นะคะ พร้อมแล้วยัง
พร้อมแล้ว
กดตั้งเวลาได้ค่ะ
เริ่ม Illness เจ็บป่วย Have a fever เป็นไข้ Sore throat เจ็บคอ Back hurt เจ็บหลัง Cut my finger บาดนิ้ว Have a sickness ป่วยไม่สบาย Have an accident ได้รับอุบัติเหตุ Have a cold เป็นหวัด Have diarrhea ท้องร่วง Have a stomach ache ปวดท้อง Have a toothache ปวดฟัน Have a headache ปวดหัว Hurt pain เจ็บปวด
กี่นาทีคะ เก่งมากค่ะ 1.05 เก่งมากค่ะ
อย่าเพิ่งถ่ายนะเจ้า
อ้าว ถ่ายแล้วค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้รอบที่5นะคะ ต้องการบทสรุปว่า
ใครเป็นผู้ชนะ
เล่น <laughs> แข่งตนเอง เล่น5รอบ ดูซิว่าจะจำได้แม่นยำไหม รอบที่5จะอนุโลมให้ว่าไม่ต้องออกเสียงก็ได้ หยิบใส่หยิบใส่เลย จับคำที่มันมีความหมาย ไทยกับอังกฤษตรงกัน เอาตั้งเวลาค่ะ เดี๋ยว พร้อมแล้วยัง
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
อ้าวหนึ่ง
3 2 1 เริ่มได้ อยู่ไหนนะป่วยไม่สบาย รู้เลย
ได้กี่เท่าไหร่คะ ไม่ถึง1 นาทีเก่งมากเลยค่ะ ขอรอยยิ้มหน่อย มาวิเคราะห์การเล่นเกม ของนักเรียนนะคะ เกมเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ ครั้งที่1ในการเล่นเกมคะแนน นะเวลาออกมา 13 นาที 37 วินาทีนะคะ ซึ่งจะเอามาเปรียบเทียบกับครั้งที่2นั้นไม่ได้เพราะว่าอะไรคะ ครั้งที่1เป็นการเล่นไปด้วยพร้อมกับครูอธิบายให้รู้ด้วยว่าอย่างคำศัพท์คำนี้ออกเสียงว่าอย่างนี้มีความหมายว่าเราเจ็บป่วยหรือปวดตรงโน้นตรงนี้นะคะก็ได้อธิบาย การออกเสียงนะคะการอ่านคำไปด้วยแล้วก็พร้อมกับความหมาย นะก็เลยใช้เวลานานนะคะทั้งเล่นไปด้วยอธิบายไปด้วยทีนี้มาดูครั้งที่2เห็นไหมคะไม่มีการอธิบายอีก เวลานักเรียนเล่นไปนักเรียนก็จะไปติดบ้างเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้เริ่มนะคะ เริ่มเรียนในวันนี้จริงๆเอาของจริงมาให้ดูเลยค่ะ ทีนี้พอเล่นครั้งที่2เด็กก็ยังงงหลายคำนะคะออกเสียงผิดก็มีครูก็ได้ช่วยบ้างนะคะก็หลายคำได้ช่วยนะคะ ก็ได้เวลา2 นาที 35 วินาทีนะคะก็ให้เล่นครั้งที่3อีกนะคะการช่วยของครูนั้นก็ได้ช่วยแต่ว่าลดน้อยลงนะคะไม่ครบทุกคำใช้เวลาเร็วขึ้นเป็น1 นาที.41นะคะทีนี้ครั้งที่4นะคะ คุณครูแทบจะไม่ได้ช่วยเลยนะคะ นักเรียนก็ยัง ถือว่า คิดเองนะคะแต่เวลาก็ถือว่าดีขึ้นนะคะขนาดนักเรียนคิดเองจาก1 นาที 41ก็สามารถ เล่นเกมได้ครบในเวลา1 นาที 05 วินาทีนะคะ ทีนี้ครั้งที่5คุณครูเลยบอกว่าคุณครูอนุญาตไม่ต้องออกเสียง ไม่ต้องใช้ปากนะคะใช้มือ ตาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ หาความหมายภาษาไทยไปประกบกันเลยจับคู่ใส่กันเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีนะคะครั้งที่5ก็เร็วขึ้น นะคะได้48 วินาทีแค่นั้นอันนี้แสดงให้เห็นว่าการเล่นเกมนะคะสามารถ ช่วยนักเรียนให้มีความรู้ความจำได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูท่านใดที่ ขอคำแนะนำว่านักเรียน จำคำศัพท์ไม่ได้ ก็แนะนำให้ใช้เกมโดมิโนนี้ดูนะคะ ก็จะช่วยนักเรียนได้เยอะ ก็ทำให้นักเรียนเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ หรือ ทำเกมโดมิโนเกมเดียวกันนี้ กลุ่มละเกมนะคะ หรือ ให้เล่นกันทีละคนนะคะ ให้แข่งกันก็ได้นะคะ เกมเดียวกันก็เริ่มพร้อมกันเลย โดยไม่ต้องจับเวลานะคะ ใครเสร็จก่อนก็แปลว่าชนะเลิศ ก็เล่นหลายๆ ครั้ง แล้วนักเรียนก็จะจำได้ภายในการเล่นครั้งที่5แค่นั้นเองค่ะ ก็จะจำได้อย่างสนิทเลย ขอบคุณนะคะ ขอให้นำไปใช้นะ แก้ปัญหาการเรียนนะคะ ก็จะนำเสนอเกมต่อไปเรื่อยๆนะคะ เกมไหนที่คิดว่าแก้ปัญหาการเรียนได้ ก็จะเอามาทำให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ